สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่ตลาดนัดแยกการช่างครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับเป็นวัน เสาร์นะครับที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ2567ครับพี่น้องครับหลายๆคนไปลอยกระทงครับพี่น้องครับ ไปลอยกระทงเมื่อคืนนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศหลังวันลอยกระทงนะครับในหอยในห่างเขามาบอนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเราสิ แวะชมตลาดน้ำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ งัวไผ่หอยซา งัวปลาเด้อครับ
ครับ
เอา คือตัวใหญ่ตัวยังงาม
ตัวใหญ่ของจาน
แน่โอ้ยเอาเบิ่งเบิ่งอ่ะคือได้มาเอา
โอ้ยบ่มีเวียก
บ่มีเวียกมาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เล็ดเบิ่งแล้ว
เบิ่งเบิ่งได้งัวมันจะใส่คืองามแท้ งัวขอกงัวหลัก แบบนี้เขาเอิ้นงัวหูบ่ นี่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นนะครับเด้อ นี่โดนๆจังมาเทื่อหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ โดนๆจังมาเทื่อหนึ่งนี่ สูงๆใหญ่ๆสูงร้อยเท่าใดนี่
มัน150 145
โอ้ยหาว่า160พุ่นน่ะ
บ่ถึงบ่
บาดพุ่น
จักบ่ได้วัดเบิ่งจักเทื่อ
นี่งัวนี่แม่จังไหนแม่พันธุ์หรือว่าแม่เนื้อ
แม่พันธุ์เป็นหมันแล้วเลยเอามาขาย
อ๋อ แม่พันธุ์เป็นหมันแล้วเพิ่นว่าสมหลายเทื่อแล้วบ่นี่
เมื่อยแล้ว
สมจนเมื่อยแล้วล่ะ
เออเมื่อยละ
เอ้ย เบิ่งเด้อครับเด้อพี่สูงใหญ่ดีครับพี่น้องอุ๊ยแต่ว่าเพิ่นเคยใจลูกใจหยังบ่
ได้ลูกตัวหนึงแล้ว
ได้ลูกตัวหนึ่งแต่ว่ารอบสองนี่ผสมบ่ติดนะครับพี่น้องครับ นี่เพิ่นว่านี่คืองัวหูเพิ่นว่า งัวหูเพิ่นว่า เบิ่งด้านท้ายเด้อครับเด้อเป็นสายเนื้อแล้วเพิ่นว่านะครับผสมหลายเทื่อแล้วบ่ติด ก็เลยขี้คร้านผสมก็เลยเอามาครับพี่น้องครับ สูง ราวๆ160พุ่นล่ะครับสวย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 ครับ นี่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 เสน่ห์ล่ะครับพี่น้องครับ เสน่ห์งัวหูเพิ่น หนางามๆแบบนี้แหละครับโค้งใหญ่ๆแต่ว่า เพิ่นอ้วนผสมหลายเทื่อบ่ติดครับพี่น้องก็เลยเอามาขายมื้อนี้เอามาถึงตัวหอยจาน หืม พี่ ผู้ใดคิดว่าผสมติด เอาไปเลี้ยงต่อครับพี่น้องครับผู้ใดว่าคิดว่าผสมเจ้าของผสมได้แน่นอนนะครับ นี่ละใหญ่กว่าหมู่ในสนามครับพี่น้องงัวแม่นี่ ว่าเท่าไหร่กว่าราคา
45,000
45,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ 45,000 บาทเท่านั้นเลย สุดยอดครับสุดยอดอีหลีเลย
เท่าไหร่นะครับ โอ้ตัวแม่
ตัวแม่ใหญ่ๆครับ 45,000 ผสมหลายเทื่อนะครับผู้ใดคิดว่าสิผสมติดนะครับเด้อ เอาไปผสมครับพี่น้อง หอยจานเพิ่นเอามาขาย มื้อนี้เอามาตัวมื้อนี้
มาตัวเดียวครับ 084-729-2664
เอาฝากเบอร์ให้เพิ่นนะ ครับ ครับ ครับ
หอยจาน
หอยจานวลินชำราบบ้านเฉลิมพลครับพี่น้องครับ นี่ เบิ่งกะจังได๋ก็งามคือเก่าครับพี่น้องครับงัวแม่นี่มันใหญ่แฮงครับพี่น้อง เพิ่นใหญ่อีหลีตัวใหญ่อีหลีครับ นี่ล่ะ 45,000เลยครับเด้อ ใหญ่กว่าหมู่ในสนามงัวแม่นี่สวัสดีครับผม
คันแม่นดังอันนี้
นี่เอามาตัวมันนี่
เอามาหาโตครับ
เบิดแล้ว
ยังครับ
ยังอีกตัว
ยังสามครับ
ยังสามไปสอง
ไปสอง
ไปสองแหละ
สิลงไปขายอีกอยู่
สิรถไปขายจะ
ให้เขามาถามหาว่าเจ้าของอยู่ไสเขายืนเฝ้าสินะ
อ๋อ
แม่นครับ
เดี๋ยวจังสิไปเบิ่งน้ำ นี่นะครับพี่น้องครับบรรยากาศ สุดมาคือครับสวัสดีครับห้อยด็อกเตอร์ครับผมห้อยด็อกเตอร์ได้หยังมา
งัวใหญ่ครับ
งัวใหญ่คือกันงัวแม่ใหญ่ๆจังสี่จักบาท
เปิด34,500ครับ แล้วก็แม่ลูกดำ19,000
34,000 19,000นี่แหละครับพี่น้องของห้อยด็อกเตอร์
สวยๆครับลูกแองกัด
แม่ลูกกันบ่เนี่ย
นี่ครับลูกมัน
อ๋อตัวพุ่น ตัวนี้ทอดกัน34,000
ครับ
34,000นะครับแม่เนื้อ
เขาให้ 27,000ลุบ
อีหยังกรอบ
ลูกเนี่ยครับ
ว่าจังไงก็
เขาให้แค่27,000
อ๋อเขาให้27,000นะครับ
ราคา
ราคาแต่ว่าเอิ้นไว้34,000
มันขาดทุน
มันขาดทุนด็อกเตอร์เลยบ่ได้ขาย หอยด็อกเตอร์ครับ
ราคาเงินมาหอด20,000
อ่ะ
น่าซื้อ
เท่าไรก่อนตอนนี้
19,000
19,000นี่ผู้ใดมัก แม่ เพิ่นจะเพิ่นผสมกัดเด้อครับเด้อผู้ใดมักสายดำนี่มาเอาครับพี่น้องครับ แม่ลูกสายดำ17,000แยกได้อยู่บ่
แยกได้ครับ19,000เลยครับ
อ๋อ19,000หมื่น
แยก
ลูกมันว่าเท่าไหร่
ถูกมันเอาหมื่นเต็มแล้วครับ
ลูกมันหมื่นแม่เหลือ9,000แม่คันแยกก็ต้องแพงกว่านี้เลยเนาะหรือว่า9,000นี่ล่ะ
แยกกับมือเพื่อนครับ
อ๋อแม่กับหมื่นคือกัน
ว่ามันขายถอดขึ้นลดลงนะครับ
อ๋อ
โอ้แต่ขายร่วงก็ลดลงนะ
ขายร่วมลดลงนะครับพี่น้องครับการขายถอดอาจจะเพิ่มขึ้นแน่
ก็เป็นธรรมดาของ
นี่ล่ะ ธรรมดาเนาะ หากเอาเหลือมาสาม นะครับ34,000กับ19,000ครับแม่ลูกของหอยด็อกเตอร์ครับพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายนะครับพวกผู้ใดหลายกับไปแล้วครับเต็มรถไปอีกแล้วไปแล้วไปแล้วเอาฝากเบอร์หอยด็อกเตอร์
088
ครับ
2159687
ครับ ครับหอยด็อกเตอร์บรรยากาศเป็นจังไดช่วงนี้ไหม
ในห้างคือติดลอยกระทงครับบ่ลงมาปานใด
อ๋อมื้อนี้ในห้างหน่อยเมื่อคืนลอยกระทงนอนบ่ตื่นปัน
รถพ่วงบ่เข้าเลยนะ
แม่นแม่นมื้อนี้มีรถพ่วงคันหนึ่งอยู่หน้าสนาม
รถไม่เข้าเลย
รถไม่เข้าเลยครับพี่น้องครับ หอยจานไปทางไหนเนาะหอยจานเนี่ยเอาว่างามไปทางไหนเนาะหอยจานเนี่ย เอาไปทางไหนอีกเนี่ย เอาไปทางในก่อนไปโซ่ความงามก่อน
ไปย่างอ้อมตลาด
อ้อมตลาดก้อนบานนี่ง่วงงามๆพี่น้องมีตัวเดียวในสนามนี่ล่ะ เฮ้ยงามครับ ซ้ายหู นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศในสนามนะครับเมื่อคืนลอยกระทงหลายๆคนกับบ้านตื่นคือหอยด็อกเตอร์ว่า ฝากเบอร์แล้วบ่
ฝากแล้วครับ
ฝากแล้วเอาวัดสวัสดีครับผมเป็นจังไหน สายหัวนี่ไม่จะขาดทุนตลอดนะครับแต่ว่ามาทุกนัดนะครับขาดแนวใด
ก็มาหาแก้ตัวมันขาดแล้วครับมันขาดเติม
โอ้ ขาดเราก็บ่หยุดได้เนาะ ขาดหยุดแห่งสิขาดเติมแม่นบ่ ก็เลยต่อมาอีกนะครับมื้อนี้
แก้นี่ละ
ได้มาอยู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้มาครับมารอซื้อครับ
โอ้มารอซื้ออุ้ย ลุกขึ้นบ่นอบานคือลงแห้งแท้ คือลงแห้งเด้อไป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  อ่ะ ไปครับพี่น้อง สนามมื้อนี้ ถือว่า ก็คึกคักคือเก่าแล้วล่ะครับพี่น้องครับคึกคักคือเก่าเพราะคนหลายอยู่
บ่เนื้อนะมันก็เนื้ออยู่ดอกแต่มันบาง
บางโพด นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งว่าแม่โค้งนะครับเด้อ ในห้อยวันหยุดอีกคนหนึ่งครับ ก็เท่าไหร่นี่โคมเนี่ย
ว่าตัวละ8,500
ตัวละ 8,500 บาท 8,500 8,500 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ นี่เด้อว่าโค้งเพิ่น โค้งๆใหญ่ๆครับขาดแต่น้ำเลี้ยงครับพี่น้องครับการเอาไปเลี้ยงไปเกลือเนี่ยเป็นราคาหมื่นแน่นอนนะครับตัวละหมื่นใดแน่นอนนะครับพี่น้องครับแม่ลูกกันบ่เนี่ย
แม่นครับ
แม่ลูก นี่แม่เพิ่น ขาดน้ำเลี้ยงย่างขนาดครับพี่น้อง เป็นงัวโค้งครับเอาไปใส่ยาพอดีแหละครับเกี่ยวเข่าแล้ว เกี่ยวเข่าแล้วนะครับเด้อลูกตัวเมียย่างดีครับ สองตัวตัวละ8,000 17,000โคมนี่17,000แม่กับลูกนะครับคันซื้อกับแม่กับลูกลดได้อีก
ลดได้อีก
ลดได้อีกนะครับเด้อคุณครับพี่น้องครับไปแล้วคันหนึ่ง ออกไปแล้วครับพี่น้อง ออกไปแล้ว เนี่ยมันเนี่ยมาจากตัวมันเนี่ย
มาสี่ครับ
สี่ตัวนั่นนี่เป็นจังไรมันเนี่ย
พ่อเด็กขายอยู่
พ่อได้ขายอยู่เหลือแค่นี้แม่นบ่
แม่น
เหลือ
ซื้ออยู่ตลาด
เอาซื้ออยู่ตลาดของเจ้าของเอามาเบิดแล้ว เออแน่นอนครับพี่น้องครับแน่นอนเลยครับเด้อ เหลือสองตัวบ่แม่นเหลือนะครับขายเบิดแล้วสี่ตัวแล้วก็มาเอาใหม่ครับพี่น้องครับ อันนี้มาเอาใหม่นะครับเด้อ นี่
บอกว่ามีแต่เฮียหมูเพชรบุรีมาคนเดียวครับ
อ๋อมีแต่เฮียหมูเพชรบุรี โอ้นี่ไงเฮียหมู
มาแต่เฮียคนเดียวครับ
โน่น บางโนนนะครับเด้อทางผลโอ้คือคักขนาดครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ตลาดคึกคักอีหลีอ้าวฝากเบอร์ฝากเบอร์
ก็ไม่มา
064 808 5065
ครับผม ห้อยกันทล่มโนนคูนด้วยนี่โนนคูนนะครับเด้อผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรมาหาเพิ่นครับมื้อนี้มันมานครับ
ครับผม
บ่เอาว่าสิซื้อไปให้หลานเหมือนกัน
นี่ครับพี่น้องครับ
มันก้ามุงให้มันนอนเลยมันหูควบแห้งนะ
โอ้ จักบาทนี่น้องก้า ขายจักบาท
2,700
2,700ครับพี่น้องครับโอ้
งวดเด็กหน่อยงวดเด็กหน่อย
งัวเด็กครับพี่น้องครับงัวเด็กมันได้จักเดือนเนี่ย
งวด
3 เดือน
แม่ตายปะ
อ๋อ
งวดแม่ตายปะ
งัวแม่ตายป่านะครับพี่น้องครับ
หูความขนาด
เออ
ยังแต่สิออกเลขรางวัลที่หนึ่งหมดเลยนี่
นี่ครับพี่น้อง
ออกมานี่ละ
เอาไปแล้วครับพี่น้องคนขายไปแล้วเอางัวมาเนี่ยเอางัวมาเนี่ย นี่นะครับเด้อ ห้องหาแม่แล้ว
แม่บ่มีแม่ตายแต่เมื่อเกิด
แม่ว่ามี แม่ตายแต่เมื่อเกิดนะครับพี่น้องครับ
ไปแหลก
2,700
เอาไปให้
เอาไปให้เด็กหน่อยเรียน
เอาไปให้หน่อยเล่น
เอาไปให้เด็กหน่อยเรียน 2,700ครับพี่น้องครับ เบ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 
กันว่ามันกินอาหารเป็นนี่นะ
ก็เลยเอาไปเลี้ยง
เลยไปเลี้ยงกันกินมาเป็น
หาบ่พอดอกไปคุกตลาดก็บ่มี
หายากครับพี่น้องครับ นี่คนซื้อเพิ่น
นี่หลายก็ต้องพอนี่
ไม่ได้ตัวหนึ่งแล้วครับนี่ละ
ก็จะไปส่งพ่อบ้าน เลี้ยงในปีหนึ่งบักใหญ่เป็นบ่าวเลยเด้นี่
อ่ะ
เนาะใหญ่ไว้ในความสมบูรณ์นะ
นี่
มันเป็นตาสื่อนะมัน
ซื้อขายกันแล้วครับพี่น้องครับ
ไปสำโรงเด้อตำบลหนองไฮเด้อ สำโรง
นี่ครับพี่น้อง พ่อพันธุ์งัวใหญ่เข้ามาในสนามนะครับเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ยแบบใหญ่ พ่อพันธุ์ครับพี่น้องพ่อพันธุ์ของแท้นะครับพี่น้อง ต้นนี้แม่นี่ขึ้นบ่นี่พ่อพันธุ์ก็ให้ความสนใจของเพิ่นอยู่ นี่ พ่อพันธุ์ นี่แหละครับ งัวใหญ่ มาสนามครับพี่น้องครับแล้วก็ เดี๋ยวสิถามราคานะครับพี่น้องครับว่าราคางัวตัวนี้มันสิจักบาท ใหญ่แฮงนะครับ นี่แหละครับ ต่อรองกันอยู่นะครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นต่อรองตัวใด พ่อพันธุ์เพิ่นว่าเท่าไหร่เนาะพ่อพันธุ์นี่ คือป๋า นี่แต่ว่าเพิ่นต่อกันงัวแม่นะครับพี่น้องครับ ต่อกันงัวแม่ครับพี่น้องครับ พอพันงัวไผ่พ่อใหญ่ พอพันของไผ่นอน อ๋อเท่าไหร่ ของใครไม่รู้ แกมาผูกไว้ ซื้อเลยสมเลยครับพี่น้องครับ ยาน เพิ่นว่าสมกันแล้วแต่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ
แต่ว่ามันสิอ่อนแล้วมันสิลงแล้ว
มันสิลงแล้วนะครับเพิ่นว่า
หมู่บ้านผมก็สมนะ ปกติ มันบ่ดิ้นเลยเด้หัวแม่มันสิยื่นให้พวกหัวเถิกเลย
เพิ่นว่าสมแล้วนะครับพี่น้องครับ
ผมว่าบ่มักสมหลายนะสมดอกเดียวบ่ สมหลายตัวแห้งหลายอย่างบ่ลูกมันเสียนะ
นี่เพิ่นว่าสมแล้วหมู่บ้านนะครับพี่น้องครับมาฮอดมื้อนี้ก็เลยขึ้นอยู่แต่ว่า มันยังอ่อนเพิ่นว่ามันเพราะว่ามันผ่านการสมมาแล้วนะครับพี่น้องครับพอพันธุ์เพิ่นพอ6,000 63,000นะครับพอพันธุ์แต่ว่าตัวแม่ซื้อไปจักบาท
30กว่า
30เท่าไหร่
32ครับซื้อแม่ลูก
แม่ลูก32สม
ให้จะไหนแต่คนยื่นอ้อมอยู่ไผสิกล้าเสื่องเนาะแต่คนยังบ่เสื่องให้มึงเนาะ งัวมันก็อยากอายเหรอ
ง่วนแม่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 นความเพิ่นครับแม่นความเพิ่น <laughs> เออนี่ก่อนนะครับเพิ่นว่ามันคนเบิ่งหลายนี่แหละครับงัวเพิ่นจังบ่สมครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิย่างออกไปทางนี้ก่อน
ผมจะยื่นเบิ่งมันเสื่องอยู่ครับ